สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที นัดตูนมาแล้วในวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ครับวันนี้เริ่มกันที่รากหญ้ากีฬาไทยครับคุณเมธีฉิมจิ๋วเนี่ยเดินทางไปที่โรงเรียนส้มป่อยส้มป่อยพิทยาคมนะฮะที่ศรีสะเกษครับไปติดตามเรื่องราวของทีมฟุตบอล SPK Academy ทีมนี้เนี่ยนอกจากเล่นฟุตบอลแล้วยังหารายได้เสริมด้วยการรับจ้างปลูกหอมปลูกกระเทียมช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวด้วยจะน่ารักขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันครับ
ครับ
ทีมฟุตบอลโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคมหรือว่า SPK อะคาเดมี่ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ทีมนี้เกิดจากแรงศรัทธาของคณะครูและบรรดาศิษย์เก่าที่ต้องการรื้อฟื้นความสำเร็จขึ้นมาอีกครั้ง เพราะถ้าหากย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม คือหนึ่งในทีมที่สามารถคว้าแชมป์ระดับจังหวัดสร้างนักเตะชื่อดังขึ้นไปประดับวงการลูกหนังอาชีพและทีมชาติไทยหลายคนไม่ว่าจะเป็นปรัชญาหงอินอดีตกัปตันทีมนครปฐมยูไนเต็ดและบุญคงอัคบุตรอดีตผู้รักษาประตูเยาวชนทีมชาติไทย ภายใต้การสนับสนุนของนางวันดีพรหมมาผู้อำนวยการโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคมล่ะครับ
จุดเริ่มต้นของโครงการส้มป่อย อะคาเดมี่หรือ SPK Academy คือทางโรงเรียนนำโดยที่ปรึกษาโรงเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองชุมชนผู้นำท้องถิ่นท้องที่เล็งเห็นความสำคัญของสุขภาวะสุขภาพที่ดีในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของเยาวชนลูกๆนักเรียนโดยผ่านการออกกำลังกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนส่วนใหญ่มีความสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ปรัชญาหงอินอดีตกัปตันทีมนครปฐมยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในศิษย์เก่าที่อาสาเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอนเพื่อรื้อฟื้นความสำเร็จร่วมกับสโมสรอูบคำผู้สื่อข่าวกีฬาเดลินิวเจ้าของคอลัมน์เลาะขอตะกร้อซึ่งเป็นลูกเขยชาวส้มป่อยต้องการสร้างเด็กๆให้ก้าวไปยังจุดที่ตัวเองผ่านมานั่นก็คือการเป็นนักเตะอาชีพล่ะครับ
ผมก็ขอขอบคุณท่านผอและท่านรองผอที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาดู เด็กๆแล้วก็มาฝึกสอนเด็กๆก็จะพยายามทำให้เด็กๆอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมจะพยายามให้ให้มีสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออย่างน้อย ได้ไปในในที่ที่เราเคยไปในที่ที่เราเคยผ่านมา
ก็คือคุณพ่อครับเขาเปิดโครงการนะครับอะคาเดมี่ที่นี่ครับผม ในโอกาสที่มาอยู่บ้านนะครับ เห็นน้องๆเขามีความตั้งใจนะพี่เข้ามาครั้งแรกเลย ที่เห็นเขาเขาตั้งใจผมเข้ามาบ่ายสามครึ่งนี้ เด็กก็ใส่สตาร์ทเปลี่ยนชุดนักกีฬารออยู่แล้วครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าเด็กเขาตั้งใจจริง เราก็เลยอยากเอาวิชาความรู้ที่เรามีมาถ่ายทอดให้น้องๆครับ ก็ไม่ได้สอนแค่วิชาฟุตบอลครับ เราก็ให้ทัศนคติให้ความรู้สึกที่ดีกับเขาเพื่อที่ให้เขาไปต่อยอดในอนาคตพี่ เพราะว่าไม่แน่เขาจบจากที่นี่ไปเขาอาจจะเอาวิชาฟุตบอลเนี่ยเป็นใบเบิกทางให้เรียนระดับมหาลัยนะครับ แล้วก็สานฝันของเขาสู่นักบอลอาชีพในอนาคตครับพี่
วิถีชีวิตของคนที่นี่ประกอบอาชีพหลักทำไร่ไถนาปลูกหอมกระเทียม ซึ่งเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษ เช่นเดียวกับน้องจังนนทวัฒน์หลอมทองวัย สิบหก ปี นักฟุตบอล SPK อะคาเดมี่ หลังเลิกฝึกซ้อมแล้วก็จะรีบขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนไปประมาณ ห้า กิโลเมตร เพื่อช่วยคุณแม่ซักผ้าล้างจาน ในช่วงวันหยุดก็จะออกไปรับจ้างปลูกหอมกระเทียมได้รับค่าแรงวันละ สามร้อย บาท จะแบ่งให้แม่ สองร้อย บาท เหลือไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเรียน หนึ่งร้อย บาท ก็ถือเป็นการแบ่งเบาภาระครอบครัวได้อีกทางหนึ่งแหละครับ
ทีแรกผมจะไปเข้าโรงเรียนกีฬาครับ แต่เพื่อนมาชวนว่าโรงเรียนส้มป่อยจะมีการเปิดอะคาเดมี่ครับ ผมก็เลยเลือกไปเรียนส้มป่อยครับ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านครับ เอ่ออย่างเช่นล้างถ้วยชาม ช่วยพ่อแม่ซักผ้าทำงานบ้านถูบ้านครับผม ก็อยากเล่นฟุตบอลไปถึงระดับเอ่อไทยลีกครับผม
ทีมฟุตบอลโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคมหรือว่า SPK Academy มีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ รุ่นอายุ สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปี เขาจะซ้อมกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเลิกเรียน ที่ผ่านมาได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีจากคนในชุมชนและผู้ปกครอง ก็หวังว่าวันหนึ่งน้องๆเหล่านี้จะประสบความสำเร็จบนเส้นทางลูกหนังล่ะครับ
ต้องปู่ย่า
นะครับมาดูมาขนาดนี้ก็รู้สึกว่าส้มป่อยเองเนี่ยตอนนี้ต้องการสนามหญ้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายแหละครับอย่าให้น้องๆเขาวิ่งแล้วเดี๋ยวข้อเท้าพลิกนะฮะอันนี้สำคัญมาก
สนับสนุนน้องๆได้เลยขอบคุณคุณเมธีฉิมจิ๋วด้วยนะครับ